ก็ฝากด้วยนะงาน EP 3เนาะพ่อฝาก กลุ่มปิด ก็ยังเปิดรับตลอดนะลูกกลุ่มปิดก็ เข้าไปที่สอนรักเนตรชนกเพชรวิเชียรจ้ะ ขอบคุณมากคนไหนซื้อแล้วก็ขอบคุณนะ พ่อยังไม่รู้เลยนะยังไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมเขาแก้บน ก็มาครับมาเพราะพวกนี้เชิญเขามาหลายๆคนอยู่เนาะ ครับขอบคุณมากซื้อแล้วครับพ่อขอบคุณนะครับ จ้ารอในกลุ่มแล้วขอบคุณมากครับ คนนครสวรรค์เหรอโอ้ ขอบคุณมากครับอยู่ใกล้ๆแถวนั้นถ้าน้องไปเล่นสามนออะไรไปเล่นก็ไปเป็นกำลังใจด้วยนะ ครับ วันนี้ใครอยู่แถวปากช่องแถวสระบุรีหมวกเหล็ก น่าจะใกล้ ไปเป็นกำลังใจนะบ้าน สามนอไปเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ น้องเติ้ลเหรอเติ้ลพุทธิปรอะไรเนี่ยเหรอพุทธิเมธอะไรเนี่ยเหรออ๋อเติ้ลใช่ไหม เติ้ลเป็นพระเอกนะแต่ก่อนเนี่ย แต่มา EP 3แล้วน่าจะเป็นพระเอกนะเพราะว่า พ่อเล็งเอาไว้แล้วให้หาหัวมอนหาอะไรมาใส่แล้ว <laughs> ขามทะเลสออ๋ออยู่ขามทะเลสอใกล้คาเฟ่ไหม ต้องเข้ามาในตัวเมืองจ้ะ มาในตัวเมืองใกล้บขส.ใหม่ จ้า
น้องเติ้ลแซวพ่อ
ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมาก
เติ้ลเข้ามาเหรอ พ่อมองเห็นเหรอ พ่อไปแซวตอนไหน
พ่อใส่แว่นนี่
ไหนอันไหนของเขา EP 3วันที่24นี้ค่ะ 20 นี้ก็
วันที่ 24
ปิดรับกลุ่มปิดแล้วนะ รอบแรก
ปิดรับวันที่เท่าไหร่นะ
20รอบแรกเคลียร์คนก่อน
ที่20 หรอ
เคลียร์ระบบให้เรียบร้อยหลังวันที่20ก็เปิดอีก
อ๋อ โอ้เหลือไม่กี่วันนะเนี่ย ลูกเหลือไม่กี่วันแล้วลูกคนไหนยังไม่ได้ซื้อ
ถ้าเข้าหลังวันที่ 20มาค่อนข้างจะช้าเพราะว่ามันจะรัว
วันที่ 20 น่ะ อ๋อ
คนจะเยอะ
ต้องเข้าก่อน20นะลูกเดี๋ยว20เดี๋ยวเขาปิดรับแล้วมันจะเข้ายาก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับส่งดอกกุหลาบให้ อุ้ยปลาอะไรออกมาตัวอย่างใหญ่เลยขอบคุณมาก
ใครให้ ใครให้
เติ้ลพุทธิเพศพุทธิพร
ไหน ไหนเติ้ลจะเอาอะไรมาหลอกพ่อฉัน
ไม่รู้เอาอะไรออกจากถ้ำมาปลาวาฬเปล่า
ไหนเอาอะไรเติ้ลให้พ่อเติ้ลเอาอะไรให้พ่อ
ปลาวาฬ
เอาวานเหรอ
เออ พอเจ้าเติ้ลเป็นพระเอก EP 3ไงเพราะว่า สั่งหัวมอนพิเศษไว้แล้วจาก สั่งทำที่ชลบุรีแต่เขาบอกว่ามันไม่ได้ไซส์มันต้องย้ายที่ทำ น่าจะไปทำแถวจันทร์เพราะจะเอาพลอยจริงใส่
ขอเกี่ยว